ยังอยู่ในประเด็นของอิสราเอลและฮามาสนะครับ โดยล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนได้ออกมาเตือนอิสราเอลไม่ให้เข้ายึดครองฉนวนกาซาอีกครั้งครับ แม้ว่าจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านหลังสงครามอิสราเอลฮามาสในดินแดนปาเลสไตน์ก็ตามนะครับ ในการแถลงข่าววันพุธครับ ช่วงการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่ม จี เจ็ด ที่กรุงโตเกียว รัฐมนตรีบลิงเคนยืนยันอีกครั้งว่าสหรัฐสนับสนุนความพยายามของอิสราเอลในการโค่นล้มกลุ่มฮามาสซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสี่ร้อย คน และกลุ่มฮามาสก็ลักพาตัวประชาชนกว่า สองร้อย รายเป็นตัวประกันระหว่างการโจมตีอิสราเอลเมื่อเดือนก่อน แต่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้กล่าวย้ำนะครับ โดยระบุว่าเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าอิสราเอลไม่สามารถเข้ายึดครองกาซาได้ และเสริมว่าตอนนี้ความจริงที่ว่าต้องมีช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านเมื่อความขัดแย้งสิ้นสุดลง แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ชาวปาเลสไตน์ต้องเป็นศูนย์กลางในการปกครองในกาซาและเวสต์แบงก์เช่นกัน ท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมีขึ้นหลังการสัมภาษณ์เมื่อวันอังคารกับรายการข่าว เอ บี ซี News ที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่าอิสราเอลจะต้องมีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคงในกาซาอย่างไม่มีกำหนดเมื่อความขัดแย้งสิ้นสุดลงและย้ำยืนยันว่าจะไม่มีการหยุดยิงจนกว่าตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับไปจะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระแต่ได้กล่าวว่าจะมีการพักรบเล็กน้อยเป็นสิ่งที่ทำได้นะครับทั้งนี้ในการแถลงข่าวร่วมวันพุธรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่ม จี เจ็ด ต่างเรียกร้องให้มีสิ่งที่บอกว่าเป็นการพักรบและระเบียงมนุษยธรรมเพื่อเปิดทางให้มีการจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการปล่อยตัวประกันด้วย ในแถลงการดังกล่าวมีการระบุว่าทุกฝ่ายต้องเปิดทางให้มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ทั้งอาหาร น้ำ ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ เชื้อเพลิงและที่พักพิง รวมทั้งเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ด้านมนุษยธรรมปฏิบัติหน้าที่อย่างไร้อุปสรรค และว่าเราขอสนับสนุนการพักรบและระเบียงมนุษยธรรมเพื่ออำนวยความสะดวกด้านความช่วยเหลือจำเป็นเร่งด่วน การเคลื่อนย้ายพลเรือน และการปล่อยตัวประกันครับ
ครับพูดกันถึงประเด็นเรื่องจุดยืนของกลุ่ม จี เจ็ด บ้างนะครับในเรื่องของการทำข้อตกลงหยุดยิงซึ่งต้องบอกว่ายังมีประเด็นที่แตกต่างกันอยู่นะครับเห็นได้ชัดจากการที่ฝรั่งเศสเนี่ยออกเสียงในการประชุมเพื่อสนับสนุนให้มีการออกมติเรียกร้องให้มีการสงบศึกนะครับเพื่อจุดประสงค์ด้านมนุษยธรรมเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบหก ตุลาคมแต่สหรัฐคัดค้านเรื่องนี้นะครับขณะที่สมาชิกอื่นๆก็งดออกเสียงด้วย ญี่ปุ่นนะครับในฐานะเจ้าภาพการประชุม จี เจ็ด ก็ไม่ได้แสดงจุดยืนชัดเจนในการสนับสนุนอิสราเอลเท่ากับพันธมิตรอย่างสหรัฐในทัศนะของเจฟฟรีย์ เจ ฮอลล์นะครับอาจารย์จาก Kanda University of International Studies ที่มองว่าญี่ปุ่นต้องรักษาสมดุลสัมพันธ์กับทั้งสหรัฐและชาติอาหรับและว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่กลุ่ม จี เจ็ด จะมีจุดยืนร่วมกันในประเด็นนี้นะครับนอกจากนี้แถลงการณ์ของกลุ่ม จี เจ็ด ยังให้คำมั่นในการสนับสนุนยูเครนต่อการรุกรานของรัสเซียตราบเท่าที่จำเป็นนะครับและประณามการซื้อขายอาวุธระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือด้วยรวมทั้งวิจารณ์การกระทำของจีนหลายด้านด้วยกัน หลังการประชุม จี เจ็ด นะครับ รัฐมนตรีบลิงเคนเดินทางต่อไปยังกรุงโซลเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีใต้ โดยประเด็นความร่วมมือด้านการทหารระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือนั้น จะเป็นประเด็นหารือหลักในการเยือนกรุงโซลของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้นะครับคุณนพรัตน์
ครับ